สวัสดีในวันที่ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตกหนักมากเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ชาวสวนยางเราก็ไม่ได้กรีดกันนะคะ เพราะว่าฝนตกกันค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้นะฝนที่นี่สุราษฎร์ธานีเราตกเยอะจริงๆค่ะ ปกติใกล้ๆปีใหม่นี้ฝนจะเริ่มแรงแล้วนะคะ อันนี้ยังมืดครึ้มอยู่เลยค่ะโน่นค่ะ ปีนี้ฝนตกเยอะจริงๆค่ะ แต่คาดว่าน่าจะตกหนักนะคะวันนี้ เข้าสวนไปก็เลยต้องกลับมาก่อนค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะตกไม่แรง เห็นเมื่อคืนตกเยอะแล้วตอนนี้มาตกเยอะอีก